ข้อที่หกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์จากกราฟเพื่อที่จะตอบคำถามเนาะ ซึ่งกราฟตัวนี้นะคะ เป็นกราฟเปรียบเทียบค่าเงินบาทกับเงินหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในช่วงเมษายนถึงกันยายนปี สองห้าหกห้า ซึ่งก็ได้ข้อมูลออกมาดังกราฟตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอากราฟตรงนี้ไปใช้ในการพิจารณาคำตอบแต่ละข้อว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง เพราะว่าโจทย์ถามหาข้อที่ถูกต้องใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มพิจารณากันไปทีละข้อเนาะ โฟกัสตรงนี้นะ เขาให้หาข้อที่ถูกต้องนะคะ ตัวนี้ดูโจทย์ดีๆด้วย บางครั้งเขาก็อาจจะเปลี่ยนข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้อง อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าซื้อในวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วขายไปช่วงก่อนวันที่หนึ่งกันยาจะได้กำไรอย่างแน่นอน อ่ะ เราก็มาดูหนึ่งสิงหาคมของเรา อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากสิงหา อ่ะ สิงหาคมอยู่ตรงนี้ ทีนี้กราฟในวันที่หนึ่งสิงหา อ่ะ มันก็จะอยู่ที่จุดนี้เนาะ ซื้อหนึ่งสิงหาแล้วไปขายช่วงก่อนวันที่หนึ่งกันยา ก่อนวันที่หนึ่งกันยานั่นแปลว่าตั้งแต่ตรงนี้มาได้หมดเลย ใช่ไหม ตรงเส้นสีม่วงๆเนี่ยช่วงนี้มาได้หมดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราขายในช่วงนี้ยังไงก็ได้กำไรแน่นอน จริงไหม เราก็มาดูนะคะ มันจะได้กำไรจริงไหม เราก็ดูตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีกราฟในส่วนที่ ค่าเงินมันตกลงมาใช่ไหม ค่ากราฟมันตกลงมาแบบนี้ นั่นแปลว่าส่วนที่มันตกลงมาเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่เราขาดทุนนั่นเองนะคะ นั่นแปลว่าในข้อที่หนึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่แล้ว ถูกไหม แปลว่าข้อที่หนึ่งก็ไม่ถูกต้อง ตัวเลือกที่สองนะคะ เขาบอกว่าถ้าซื้อในวันที่หนึ่งพฤษภาคม แล้วขายช่วงเวลาก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนจะได้กำไรอย่างแน่นอน เราก็มาดูหนึ่งพฤษภาคมของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นจุดที่เป็นหนึ่งพฤษภาคมก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่าขายช่วงเวลาก่อนวันที่หนึ่งมิถุนา ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนาก็ประมาณช่วงนี้ เห็นไหมคะ ช่วงตรงนี้เป็นไปได้หมดเลย อาจจะขายตรงนี้ก็ได้ ขายข้างบนก็ได้ ขายข้างล่างตรงนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าจะได้กำไรอย่างแน่นอน อันนี้ก็มันก็มีช่วงที่มันต่ำกว่าราคาที่เราซื้อไปใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราขายมันก็อาจจะมีช่วงที่ขาดทุน ก็แปลว่าข้อนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูก ต่อไปเราก็มาพิจารณาตัวเลือกที่สามนะคะ ถ้าซื้อในวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วขายช่วงเวลาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาจะได้กำไรอย่างแน่นอนอ่ะหนึ่งกรกฎาคม กรกฎาของเราอยู่ตรงนี้เนาะหนึ่งกรกฎาคมก็จะประมาณช่วงนี้ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ขายช่วงเวลาก่อนวันที่หนึ่งสิงหา ก็จะเป็นช่วงนี้ที่เราขายได้ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วเราขายก่อนวันที่หนึ่งสิงหาจะได้กำไรอย่างแน่นอน เราก็ดูที่เส้นกราฟ จากจุดที่เราซื้อเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมคะ มาจนถึงหนึ่งสิงหาตรงเนี้ยไม่มีส่วนที่มันต่ำกว่าราคาที่เราซื้อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเส้นกราฟมันสูงขึ้นสูงขึ้นทั้งหมดเลย สูงกว่าจุดที่เราซื้อ นั่นแปลว่าข้อนี้นะคะ การที่เราขายก่อนวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยก็แปลว่าเราจะได้กำไรอย่างแน่นอนเนาะ แต่ตัวนี้นะคะอย่าเพิ่งสรุปนะ เวลาที่เป็นข้อที่ต้องพิจารณาแบบนี้พยายามพิจารณาให้ครบทุกข้อ เพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็นการผิดพลาดของข้อสอบก็มีอาจจะมีคำตอบที่ถูกต้องหลายข้ออย่างนี้นะคะ ต้องพิจารณาให้มันครบถ้วน เราลองมาดูตัวเลือกในข้อที่สี่เนาะเขาบอกว่าถ้าซื้อในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วไปขายช่วงก่อนวันที่หนึ่งสิงหาจะขาดทุนอย่างแน่นอนอ่ะตัวนี้พอเราดูนะคะ สังเกตว่าประโยคในข้อที่สามกับข้อที่สี่เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันถูกไหมหนึ่งกรกฎาคมซื้อวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วไปขายช่วงก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคม อ่ะ ตัวนี้อ่ะลืมดูตัวนี้นิดนึงเขาเพิ่มคำว่าช่วงมาช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วไปขายช่วงก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมจะขาดทุนอย่างแน่นอนอ่ะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวเลือกในข้อที่สามใช่ไหมซื้อในช่วงวันที่หนึ่งสิงหาอ่ะช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะขออภัยเออก็เห็นอยู่ว่าเป็นกรกฎาคมใช่ไหมก็คือช่วงนี้แล้วไปขายช่วงก่อนวันที่หนึ่งสิงหาอ่ะก็จะเป็นอันเดิมใช่ไหมคะที่เราเคยวาดไว้ก็คือตรงนี้จะขาดทุนอย่างแน่นอนซึ่งมันก็ไปขัดแย้งกับข้อสามแล้วข้อสามเราพิจารณาแล้วว่ามันถูกต้องฉะนั้นข้อที่สี่ก็ไม่ถูกต้องนะคะนั่นแปลว่าในข้อที่หกตรงนี้ก็จะตอบตัวเลือกในข้อที่สามเนาะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ